สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้มาแล้วครับตารางคิวงานเดือนธันวาคมของน้องฟอร์มชลพิพรรธน์ไปดูกันเลยครับว่าน้องมีงานอะไรบ้างตารางคิวงานเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของน้องฟอร์มมีดังนี้วันที่สองถ่ายซิทคอมโอมเพียงอาจารย์คงวันที่สามถ่ายซิทคอมอมเพียงอาจารย์คงวันที่สี่ถ่ายรายการวันที่ห้าถ่าย เอ็ม วี วันที่สิบเอ็ดถ่ายรายการหม่ำแจ๊สโชว์วันที่สิบสองถ่ายรายการหม่ำแจ๊สโชว์วันที่สิบสี่งานรอ confirm สถานที่ วันที่ยี่สิบเอ็ด งานกาชาดสวนลุมพินีกรุงเทพมหานครเวลาขึ้นเวที สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านไปส่งกำลังใจให้กับน้องได้เลยนะครับสะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะครับและหากมีการอัปเดตเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องฟอร์มไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องฟอร์มบ้านฟอร์มบ้านฟอร์ม ซี เอฟ และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ